ไอ้มอน
พระไวยขัดใจ
ไอ้โกหก
เออดังไฟฟอน
แม่มอนคอนแค่เออมูซาเออวา
มันโกรธแล้วมันโกรธมันโกรธมันโกรธพ่อสมิงมันโกรธแล้ว
โอ้โห หัดฮึดเออมืดมัวตา
กายสั่นเต็มประดา
ไอ้มอน
เป็นบ้า ใ
กำ
มัน
จ
ใจเย็นๆคุณพระนาย
ลังโกรธโดดทะลันเข้าฟันฟาด
โกรธมากเลย พ่อสมิงมันโกรธมากเลยระวังนะพ่อสมิง
ชุมพลเลี่ยงเพลียงพลาด
ระวังคุณพระนาย
ต้อง
ระวังพ่อสมิง
ไม่
ชุมพลแย่งแทงกรอกเงือด้วยหอกชัย
สถานไปไม่เข้า
<laughs> ไม่เข้าเว้ยมอน
ตกปีก
<laughs>
ริ
นายกู
พระ
น
เหนียวเว้ย
ไวยแกว่งดาบมือออกวาบวับ
ทมสับฉับขาเธอดังฟาดเธอหิน
เป็นประกายวายวาบมือดาบไม่กิน
ระวังพ่อสมิง
ชุมพลพินหอกแดกเธอกระแทกเธอกัง
อยู่เปล่าห้าเข่า
ไม่เข้าเว้ยมอน
พระไวยไม
ไม่เข้า
พระหมื่นไว้หวดบาปเมื่อเข้าไหล
่
ปั
ทั้ง
ระวังพ่อ
ง
สองข้างชาตรีเออมีกำลัง
สมิง
ไม่เปลี่ยงพลังรับรองป้อง กัน
ชุมพลคิดพลาง
อะไรของมึงวะ
วางหอก
อ๋อ
ถือดาบออกรำท่า
มาเลยเว้ย
เป็นไง
ท่าแข้งเหอ
พระไวยเห็นเพ่นพ้นโจรมาพลัน
คัน รำดาบเป็นเพนพันเธอเข้าชิงเออชัย
ระวังคุณพระนาย
มาไอ้มอน
มาสิวะไอ้แม่ทัพไทย
มา
เดี๋ยวดูฤทธิ์นายค่ะ
ดู นายข้าดีกว่า
ท่ามันเหมือนกันเว้ย เหมือนสำนักเดียวกัน
ใช่ เหมือนมาจากสำนักเดียวกันเลย
สำนักเดียวกันชัดๆ
พูดอะไร
สำนักเดียวกัน
นายข้าสวยกว่า
ก็นายเองลิเก
ดูมันดีๆ ดูนายเราเป็นไงเป็นไง เป็นยังไงแค่จ้วงค่าจ้วงนั่นแน่ อ่า
เสียงปี่เหมือนแมงวันเนาะ
เอาหน่อย
เฮ้ยเฮ้ย
ระวังคุณพระนาย
เสียว
ระวังนะคุณพระนาย
ระวังนะพ่อสมิง เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
วายผ้าบาดตา
เฮ้ย ระวังนะพ่อสมิง
เฮ้ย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 
เฮ้ย
<laughs> ว่าไงวะไอ้มอน
ผมจะว่า
ชุมพลวางดาบมือให้หุ่นถือ
เดี๋ยวเว้ย เฮ้ยเฮ้ย
มือเปล่าเดินมา ไม่ พระไวยวางดาบ
เอาเว้ย
มือเปล่า
ผ่านมือทันใด จดหมัดเข้าไปไม่ยอท้อ
เจอล้อหลอกเป็นไง
คุณพระนาย
อะไรวะ
ต่อยนะอย่าตบ
ไม่ต้องกลัว
เฮ้ยไม่ให้ทำกูสิ่งที่กูถนัดเลยเว้ยเฮ้ย
เดี๋ยว ให้คุณให้พ่อสมิงพักดีกว่า
อ้าวถ้าฟังเองจะพักคุณพระนายเชิญไปพักผ่อน
เอาเว้ย
พ่อสมิงพักผ่อนเดี๋ยวข้าเอง
เดี๋ยวกับผมจัดการเองขอรับ ไหว้ครูไหว้ครู
ไหว้ครูเอ็งไหว้
ครูไทย
ข้ามอนไม่ไหว้
ฮะ โอ้ย